สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่โคราชนะคะ เรากำลังกลับบ้าน เราจะไปต่างจังหวัด ตอนนี้กี่โมงละ
7:10
7:10 นะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน เราออกจากบ้านแต่ตี 2อ่ะ เอารองเท้าวางไว้ตรงนี้ นี่ ไปเข้าห้องน้ำมา ที่นอนเด็ก ที่นอนเด็กนะคะทุกคน นี่เป็นที่นอน ผ้าห่มหนาวอากาศหนาว ตอนนี้เราพักรถอยู่เข้าห้องน้ำ แล้วก็ เดินทางต่อ โอเค นี่เราอยู่โคราชอยู่นะจ๊ะ หน้ายังไม่ได้ล้างนะ <laughs> ออกจากบ้านแต่ตี 2:30นะคะ โอเค ไม่รู้วันนี้เราจะถึงบ้านกี่โมง อากาศเย็นมาก อันนี้ถนนอยู่โคราชนะคะ นาข้าวเขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ นี่ อากาศเย็นสบาย นี่ตอนนี้เราถึงแยกสีดาแล้วนะคะ กำลังจะเลี้ยวขวาไปประทาย นี่เราซื้อข้าวหลามมา อันเท่าไหร่นะพ่อ
60
อันละ60 บาทโคตรยาวเลยอ่ะ น
สองีอัน 100
่ ยาวเป็นกิโลอ่ะ2 อัน 100นะคะ โอ้โหบ้านเรา35 บาทได้แค่เนี้ยได้แค่เนี้ย
แยกสีดา
นี่นะคะเราซื้อข้าวหลามยักษ์ ไม่ใช่ข้าวหลามยาวมากเลย2 อัน 100นะคะทานเดียวอันละ60 บาทนี่ ใหญ่มากเราซื้ออยู่แยกสีดานะ ตอนนี้เราอยู่แยกสีดาแล้ว แล้วฝนก็กำลังตกด้วยนะคะโอเคเรามาให้ดูข้าวหลามยักษ์นะคะข้าวหลามยาว โอ้คุ้มมากเลย โอเค เราจะมากินข้าวหลามโชว์กัน
คนหลับ
นี่เรามากินข้าวนะคะข้าว ร้านประจำ
ครับ เอาขึ้นทาง
ฮะ ตำซั่ว
อืมเผ็ดเหมือนกันนะ
เผ็ดดิ
เหงื่อออกหัวเลยแหละ
โอ้มือยังเปียก
เนี่ยเขาพูดไปด้วยดิ
5 บาท เอาเยอะไหม เเอาเยอะไหม
ไม่ไม่ เดี๋ยวไปกินทีเดียวที่บ้านยายเลย
ไม่แม่จะหักให้อ่ะ
ได้เอานิดเดียว
มันอะไรกันเนี่ยพ่อ ลมแรง ตอนนี้เราก็มาถึงใกล้ถึงยโสธรแล้วใช่ไหม อีก76 กิโลนะคะใกล้ถึงยโสธรตอนนี้ก็เปลี่ยนการขับนะคะแม่เป็นคนขับพ่อก็หลับนะคะ
อย่าหัวเราะดิ จริง
ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันขับนะเราจะไปนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะคะวันนี้ โอเค ขับต่อยาวๆเลย วันนี้อากาศดีมาก ไม่แดดไม่ร้อนหนาว เราจะไปสัมผัสอากาศหนาวกันนะคะ ธรรมชาติมากๆโอเคสู้ๆยาวๆ Go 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 to มุกดาหาร
ต้มไก่ต้มไก่
ไหนอะย่า
มาบ้านย่า
ได้แห่มีคนมาหา แล้วผู้ใดมาหา
ยาย แดงมันนอนหรอพ่อ
เรียกเด้ง
โอ้ยว่าต้องมาอ้อยคอยก้อนคอยดอกเจ้า
ใส่
อาชิ
รองเท้าเข้ามาเลยเหรอ
เออไม่จำมาสิ
อาชิเอาปลากัดจีนไปเลี้ยงไหม
ได้เห็น สวัสดีครับ
มันยังไม่ออกสีเท่าไหร่นี่
เจ้า
ยายแฮนสวัสดีค่ะ
สอง สาม สี่ ก็ไอเลยที
ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว แม่อีจังกับเรื่องของเจ้าเด้อบอกแล้ว ได้วันนี้
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพอดำแม่เพลิน Family ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ